สวัสดีจ้ามาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ทัดดาวก็ยืนอยู่หม่องประตู อันระบายน้ำเนาะจ้าอยู่ฝั่งทางด้าน ทิศเหนือของ อันบึงละหานนาเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นกระแสน้ำเนาะจ้าพี่น้องกำลังไหลเข้าบึงละหานนาเนาะจ้าพี่น้องจ้าน้ำก็กำลังไหลแฮงเนาะก็สิมีอัน พี่น้องเขาออกมาหาว่านแหว่านปลาจั่งซี้แหละจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบักคักเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้ากระแสน้ำก็แฮงเนาะจ้ากำลังไหลเข้าบึงละหานน้ำในบึงละหานกัน ท่วมสูงต่อเนื่องขึ้นอย่างเรื่อยเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าอันนี้กับ อันระดับน้ำนี่แฮงบักคักเลยเนาะจ้าพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศยามมันประมาณ10โมงกว่าเนาะจ้า10โมงเช้าน้ำก็กำลังท่วมแฮงเนาะจ้าพี่น้องกำลังดันกันเนาะน้ำในบึงกับน้ำมัน แม่น้ำซีกำลังดันกันเนาะจ้าพี่น้องซึ่งเห็นอยู่ ทั้งหน้านี่ก็เป็นคลองน้ำเนาะจ้ะเป็นคลองน้ำสาขาย่อยที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำซีเนาะจ้ะแม่น้ำซีรวมล้นแล้วก็สิท่วมเข้าคลองสาขาย่อยหม้องนี้แล้วก็สิไหลเข้าในบึงละหานเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ฝนตกโปรยปลายลงมาเนาะจ้ะพี่น้องกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ มีแดดออกเป็นบางช่วงเนาะแต่ว่าก็สิฝนหลายกว่าทัดดาวก็เลยมาอัปเดตสถานการณ์น้ำอยู่บึงละหานนาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเป็นช่วงเช้าๆน้ำก็กำลัง ดันกันเนาะจ้ะพี่น้องกำลังหนุนน้ำซีกับน้ำบึงละหานเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากำลังแฮงเนาะจ้ะตอนนี้จ้ะ กาเสียนบ่ค่อยชัดปานใดเบิ่งระดับกระแสน้ำเนาะจ้ะ ไหลแฮงกำลังดันกันบักคักเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็หม่องช่วงประตูหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องที่ว่าน้ำลึกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ลึกเติบเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็กำลังสิ ล้นประตูระบายน้ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ รอลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็เป็นผล พวงที่ได้รับอิทธิพลจากกันพายุ โนรูเนาะจ้ะพี่น้องก็สิมีฝนตกแล้วก็มี น้ำนี่ท่วมมาแล้วก็สิไหลเข้าไปในบึงละหานนาก็คือด้านฝั่งตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ น้ำหนุนกันแล้วก็กระแสน้ำนี่ก็แฮงคักเนาะจ้ะพี่น้องทัดดาวก็รีวิวบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเพื่อที่สิได้ ติดตามสถานการณ์เพราะว่าคนก็ อาจสิสงสัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าว่า น้ำในบึงละหานนี่ไหลเข้าทางใดก็คือไหลเข้าประตูระบายน้ำฝั่งทางด้านทิศ เหนือนี่เองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะจ้ะทัดดาวก็มาอัปเดตให้เบิ่งน้ำก็กำลังแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าไหลเข้าอย่างต่อเนื่องเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำมันดันกันไหลเข้าทั้งหนึ่งกันไหลออกแล้วก็เป็นนั่นเกิดน้ำหมุนน้ำวนเนาะจ้ะกันกระแสน้ำก็แห้งเติบเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะจ้ะในเช้านี้เนาะทัดดาวก็มาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนี่แหละจ้ะทุกคนสิได้หายสงสัยเนาะว่าน้ำซี นี่ มาจั่งใด แล้วก็น้ำหนองละหานนี่มีน้ำมาแต่ทางใดเนาะจ้ะ ก็คือหม่องจุดนี้แหละจ้าพี่น้องจ๋า เป็นคลองสาขาย่อยเนาะจ้ะ ที่เชื่อมต่อกันกับแม่น้ำชีเนาะจ้ะ ก็สิเป็นคลองเส้นนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็อาจสิหายสงสัย เพราะว่าท่านผู้ใดสงสัยบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยมาถามกันได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ซอยกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า